วัดหลวงพ่อกองหลวงพ่อกองนี่ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะไปเสี่ยงเซียมซีนะโอ้โชคดีมากเลยเอาหมวยหรือเอาเซียมซีมาเร็ว เซียมซี ใครนะ ใครไม่มีคู่อยากได้คู่จะได้คู่ใครอยากได้โบนัสจะได้โบนัสร่ำรวยเฮงเฮงรวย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 แล้ว กติกาคือ เดี๋ยวเพลงเขาเปิดไปเรื่อยๆพอได้เสร็จปุ๊บอธิษฐานเลยพอได้มาอธิษฐาน และขยับแล้วก็ส่งต่อให้เพื่อน ส่งต่อให้เพื่อนมันมีบางทีมีเป็นบางแถวจะส่งต่อมาด้วย มาเดี๋ยวนี้เริ่มเลย โชคดีมีสุขเริ่มจากเสื้อเหลืองเลย อะไรเขย่าแล้วก็เวียนนะ เพลงเตรียมมาเลย
ฝั่งนู้นมันซ้อนสองอยู่ ขยับ ขยับมาเลยจ้ะขยับมาเลยจ้ะ
ไม่ต้องเขย่าออกมาเอาส่งต่อ ขยับส่งต่อเขย่านิดนึงแล้วส่งต่อ ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไป
<laughs>
เอาหมวยอีกแล้วเชิญเลยเชิญเลย โอ้ บุกวิดคงแรกแปงนิดเดียวเกือบไตเลี้ยว ใจหายใจคว่ำเลย เดี๋ยว ช่าง โอ้อันนี้เอาหมวยตัวจริงเลยอ่ะ ถามเลย เดี๋ยวจะโชคดีอ่ะ โอ้ว่าอาจารย์ก็อิสระสิแม่ ถามเลย เอาเขย่า อธิษฐานดีโชคดีโชคดีโชคดีโอ้ อย่าตื่นเต้นแสดงว่าเพิ่งเข้าวัดครั้งแรก ขยับ แล้วก็โอ้โชคดีโชคดีอันหนึ่งอังอังอังโอ้โห โชคดีมากเลย นะ อ๋อ เลขอะไร เลขเก้าด้วย เลขเก้าโชคดีมากเลยขอบคุณมากเลขเก้า โอ้ ใบที่เก้า ใบที่เก้าไม่เงียบเหงาอย่างที่คิดปกติเหงาไหม ไม่เหงา ใบที่เก้าไม่เงียบเหงาอย่างที่คิดทำนายว่าจะพิชิตความก้าวหน้าในแบล็คแคนยอนรับรองสำเร็จแน่นอน จะมั่งมีทั้งลาภยศและเงินตราปรารถนา สิ่งใดย่อมได้พลัน ผู้ใดได้ใบนี้ย่อมมีโชคไม่มีโรคทุกภัยให้โศกสัน หาเพื่อนรักเก้าคงมาร่วมมันไปหามาเก้าคงหาเรื่อง มาเลย มาเลยเห็นไหม เอามาทั้งที ขนาดลอกเลี้ยวนะ ยังมีแจ็คพอต aftershock ตามหลังมาเป็นแถบๆเลยของนาง มาแล้ว โอ้ โหมีคนรักเรามากเลย หกแล้วหกแล้วอีกสามคงเองโอ้เห็นไหมเนี่ยมีเพื่อนเราพร้อมช่วยเลยโอ้เห็นไหมอ้าว อันนี้เมื่อกี้จิ้งจกนี่ นั่นแหละ เห็นไหม โอ้โห1 2 3 4 5 6 7 8 9 9คงครบแล้วโอ้โล่งอกเลยนะใบที่เก้าไม่เงียบเหงาอย่างที่คิดทำนายว่าจะพิชิตความก้าวหน้า จะมั่งมีทั้งลาภยศและเงินตราปรารถนาสิ่งใดย่อมได้พลันผู้ใดได้ใบนี้ย่อมมีโชค ไม่มีโรคทุกภัยให้โศกสาร หาเพื่อนรักก้าวคงมาร่วมมันแล้วช่วยการเต้นกบกบ เขาเรียกกบเต้นกบเต้นกบจบกันเอ่ย เต้นหน้านี้หน้าฝนไหม กบจะมีเยอะ กบ ให้เป็นลูกกบมาโอ้ดูลูกกบตัวเบ้อเร่อเลย โอ้แล้วนะเป็นลูกกบ เพลงนี้เป็นอย่างนี้ ลูกกบตัวหน่อยลูกกบตัวหน่อยพากันลาเริงยินดี กระหางมันไม่มีกระหางมันไม่มีส่งเสียงกูลองกองดัง กูวักวักวักกูวักวักวักกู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 วักวักวักกูวักวักวักกูวักกูวักกูวักลูกกบตัวหน่อยลูกกบตัวหน่อยพากันลาเริงยินดีกระหางมันไม่มีกระหางมันไม่มีส่งเสียงกูลองกองดังกูวัก วักวักกูวักวักวักกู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 วักวักวักกูวักวักวักกูวักกูวักกูวักทีนี้ให้เต้นเป็นกบ เป็นกบก็คงไม่ยืนนะต้องนั่ง เป็นห่วงจังนั่งไล่ไหม พอไล่เนาะต้องกระโดดนี่แหละขยายไปหน่อยนึงได้ นะ พอเพลงมานะจะเป็นนี้ พอเพลงมาแล้วก็ ลูกกบตัวหน่อยลูกกบตัว ให้เหมือนกบให้เหมือนกบ สามเดี๋ยวลองดูลูกกบตัวหน่อยลูกกบตัวหน่อยพากันลาเลิกยินดีกระหางมันไม่มีกระหางมันไม่มีส่งเสียงผู้อับกองดัง ผู้บอกบอกบอกผู้บอกบอกบอกผู้บอกผู้บอกผู้ ผู้บอกบอกผู้บอกบอกบอกผู้บอกผู้บอกผู้ ถ้าไม่เท่าไหร่แต่มันไม่ขา มาเริ่มสามสี่เริ่ม ลูกกบตัวหน่อยลูกกบตัวพากันลาเลยมีผี กระหางมันไม่มีกระหางมันไม่มีส่งเสียงกูลองกองดัง กูบอกบอกบอกกูบอกบอกบอกกูบอกกูบอกกู กูบอกบอกบอกกูบอกบอกบอกกูบอกกูบอกกูโอเค ขอบคุณมาก